อันนี้น้องช้างเราก็จะยืนเรียงแถวกันรอพระคุณเจ้า บิณฑบาตเสร็จนะครับผม นี่ครับ พอท่าน พระคุณเจ้าก็ใส่บาตร สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ เป็นวันตักบาตร ในงาน คุ้มข้าวใหญ่ นะอาสมฤาษี เกต ปู่ฤาษีเกตแก้วนะครับผม วันนี้เป็นวันตักบาตรแล้วนะครับเราแห่เมื่อวาน วันนี้ก็มาทำบุญตักบาตรด้วยกันนะครับวันบุญคุ้มข้าวใหญ่นะครับผม ที่วัด อาสมปู่ฤาษีเกตแก้ว นะบ้าน บ้านโคกกุงนะครับโคกป่ากุงนะครับผม อำเภอเมือง จังหวัด หนองบัวลำภู วันนี้น้องช้างก็รอตักบาตรด้วยกันนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพา เดินดูขบวน รอ ตักบาตรนะครับ นะฮะ สาธุชนมาเยอะแยะครับผมมา ทำบุญมาตักบาตรด้วยกันนะครับบุญข้าวใหญ่ครับเป็นงานประจำปีครับ ของ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูของเรานะครับ งานประจำปี จะมีอย่างนี้ทุกปีนะครับผม น้องช้างเราก็จะมาช่วยหลวงปู่ทุกๆปีนะครับ <coughs> น้องช้างเราก็จะมาช่วย งานหลวงปู่ทุกปีครับมาด้วยใจครับผม เราจะมาด้วยใจนะครับ ว่าเราจะมารอหลวงปู่ พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าท่านครับจะได้ เดินบิณฑบาต พระคุณเจ้าจะได้เดินบิณฑบาต ก็ญาติโยมก็จะได้ใส่บาตรกันนะครับ อันนี้พระเอกในงานสองหนุ่มนะครับผม สองหนุ่มเราก็ยืนรอ หลวงปู่อยู่นะครับ ก่อนที่หลวงปู่จะออกบิณฑบาตนะครับผม พิธีอันยิ่งใหญ่ อันยิ่งใหญ่มากครับผม
แก้วนฤพาน ด้วยบุญนี้เถิด สา
นี่ครับ
ธุ สาธุ สา
พลายภูผากับ
ธุ อนุโมทา
พลายชัยมงคล
มิ
ก็จะออก ตามหลวงปู่นะครับ ปู่
สำหรับพระสงฆ์เรานะครับก็
จะออก บิณฑบาตแล้วนะครับ
ให้พระมหาเถระ เดินออกหน้าก่อน
นะครับหลวงปู่จะโปรย
พระมหาเถระพระ
เงินโปรยแก้วนะครับ
เถระผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอายุการพรรษา
สองหนุ่มสองหนุ่มสองมุมเราก็มายืนรอ
สาธุ
ท่าน
แล้วก็ สาธุ
พระคุณเจ้าท่านจะได้ออกบิณฑบาตเพื่อให้ญาติโยมใส่บาตรกันนะครับ
ญาติโยมสาธุชน คือ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์สาวก
นี่ก็จะเริ่มแล้วนะครับผม
สืบศาสนาเรียกว่า อันนี้มาประชุมกันเป็นหมู่คณะเป็นหมู่ใหญ่เป็นคณะใหญ่
ตอนนี้ หลวงปู่ก็เริ่มออกบิณฑบาตแล้วนะครับผม
มีพระสงฆ์เป็นจำนวน หลายๆรูปมาร่วมกันในต่อไปนี้ก็เป็นสิ่งที่จะ เกิดขึ้นได้ยาก โดยที่เราไม่ต้องไปนิมนต์
เริ่มออกบิณฑบาตแล้วนะครับ
เพียงแต่เรามา ร่วมแล้วก็ได้มาเห็นกันนี่แหละ พวกเราท่านทั้งหลายก็ได้ได้มาใส่บาตร พระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมากก็ถือว่านั่นแหละคือ บุญของพวกเราบุญ ที่พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีกับปู่ฤาษีที่สถานที่แห่งนี้
น้องช้างเราก็รอ
ก็ขอให้พี่น้องญาติโยมสาธุชน
ที่จะ ตามปู่ไปนะครับ
ได้
นี่ครับพระคุณเจ้าก็จะเดิน
พุทโธพุทโธ
พระสงฆ์ก็จะเดินบิณฑบาต
ขอเชิญชวนชาวพุทธสุดใต้เหนือ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเพื่ออุปถัมภ์ ให้พระสงฆ์ของเป็นหลักนำ เผยแผ่ธรรมคำสอนสืบต่อไป เจริญสุขเจริญธรรมคณะพี่น้อง คณะสัตยาปรารภอยู่บ่อยๆว่าคนเรามีความน้ำจิตน้ำใจ
ก็ พระคุณเจ้าก็เดินนำหน้าแล้วก็ใส่บาตรไปเรื่อยๆครับ
กินข้าวแล้วไม่มีบุญกิน แล้วไม่มีบารมี ดังนั้นทุกคนทุกท่าน
น้องช้างของเราก็จะ
ไม่ลืมรอย
ตามพระคุณเจ้าไปนะครับผม
พระบาท ของพระพุทธเจ้าที่
นี่ครับผม
ก้าว
ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
ดำเนินออกไป เป็นหัวใจของชีวิต
<laughs>
เป็นหลักจิตของเรา
นี่ครับ น้องช้างของเรา
ที่จะน้อมนำไปปฏิบัติ
พายชัยมงคลก็กับ
ฝึกจิตฝึกกายอยู่ตลอดเวลา
พายภูผาก็จะเดินตามไปเรื่อยๆนะครับผม
ดังนั้น หลวงปู่พุทธทาสท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขนหากใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ
ก็ มีใจศรัทธานะครับกับทีมงาน
หากมีครบควรเรียกมนุษย์สาเพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา
ขุนช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ
เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริงนั่นคือจิตที่เป็นมนุษย์ มนุษย์เป็นผู้มีจิตใจสูงส่งมีจิตใจที่โอบอ้อมอารี
นี่ครับ ได้ทั้งอาหารได้ทั้ง ของอยู่ของกินมีเยอะแยะครับ
เรียกว่าไม่โหดร้ายไม่มือไว
พุทธศาสนิกชนก็
ไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติ ก็คือการรักษาศีล
เก็บเอาข้าวข้าวสารนะครับผมที่หลวงปู่ฤาษีเกศแก้วกับ
ศีล การรักษาไม่ใช่ว่าจะพูดสักแต่ว่าพูดหรือปรารภกัน
พระคุณเจ้าท่านโปรยลงมานะครับ
พูดตามพระสงฆ์ แต่เราปลุกจิตสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่า
ไว้เป็น ติด เนื้อติดตัว
ทำกายให้บริสุทธิ์ทำใจให้ผ่องใส ตื่นตัวว่องไวก้าวหน้า ตามรอยบาทพระศาสดา สืบอายุพระพุทธศาสนาเพื่อโลกาสงบเย็น
น้องช้างก็ให้ คุณพ่อคุณแม่
มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ใส่บาตรด้วยนะครับผมนี่ได้ใส่
พบใครยิ้มให้เห็น
งาด้วยนะครับ แปด
นิพพานคือความใจเย็น เว้นจากความชั่วไม่มั่วอบาย
นี่ครับ
โอกาสดีเข้าจะได้สองคน
เดี๋ยวควานลายจะไปพาไปนับก่อนนะครับ
ของเขตบ้าน
มี พระคุณเจ้า
มากเหลือหลาย
ที่มา บิณฑบาตวันนี้ เจ็ดสิบเอ็ด องค์นะครับผม เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองกับปู่ฤาษีครับ นี่มาแล้วนะครับ สองหนุ่มสองมุมเราก็จะเดินตามพระคุณเจ้าไปนะครับ ตามปู่ฤาษีไป
ทุกท่าน ได้ล้อมจิตรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ถ้าหากว่าเราทั้งหลาย เกิดมา บอกว่าอย่าลืมบุญคุณ
ตอนนี้พระคุณเจ้าก็จะมาถึง ก็เริ่ม สิ้นสุดแล้วนะครับ สิ้นสุดที่ญาติโยมมาใส่บาตรแล้วนะครับ ก็มาถึงน้องช้างของพวกเราแล้วนะครับ นี่ครับผม น้องช้าง คนจะแน่นมากครับผม คนแน่นมาก อันนี้น้องช้างเราก็จะยืนเรียงแถวกันรอพระคุณเจ้า บิณฑบาตเสร็จนะครับผม นี่ครับ พอท่าน พระคุณเจ้าก็ใส่บาตร บิณฑบาตเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ความเลื่อมใสศรัทธาของ พี่น้องชาวพุทธของเรานะครับผม บุญคุ้มข้าวใหญ่ พิธีนี้งานนี้ยิ่งใหญ่มากครับผมที่ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม ครับ
เอตัมมังคลมุตตมังทั้งสามอย่างก็เป็นมงคล พระท่านสวดมงคลเรียกว่ามงคลสามสิบแปด
แน่นหนามากครับผม น้องช้างเราก็ยังเดินตาม หลวงปู่มาเรื่อยๆนะครับ โน่นสองหนุ่มสองมุมครับผม ลายชัยมงคลกับ พลายภูผา ก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับตามพระคุณเจ้ามาเรื่อยๆนะครับ
บัณฑิตก็มี มารดาบิดา
นี่ครับมีทุกปีครับผมงาน บุญคุ้มข้าวใหญ่ปีละครั้งครับผม
ตลอดเป็นครูบาอาจารย์เราก็เรียกว่า
บุญคูณลานนะครับผม ภาษาอีสาน
ที่เรียกว่าบัณฑิต
บุญคุ้มเขาใหญ่บุญคูณลานครับผม
สาร
พี่น้องอีสานสินับถือ เป็น ประเพณี ของชาวอีสานของเฮาครับผม
เราก็เริ่ม
นี่ครับ คนหลายมากครับผม เยอะมากเลยครับผู้คน มาใส่บาตร มาตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันนะครับผม ครับ ก็คอยดูคลิปหน้าแล้วกันครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม นี่ครับสาวขันเงินของเรา ส่วนท้ายคลิปนี้ หนุ่มๆสาวๆก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม